ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้วิดีโอเมื่อกี้นะคะ วิดีโอเมื่อกี้ก็ กีตาร์ก็ทำตามคำแนะนำนะคะ <laughs> มันน่าจะไม่ค่อยออกมา perfect เท่าไหร่แต่กีตาร์ก็ตั้งใจทำนะคะ แล้วก็วิดีโอนี้เหมือนกันนะคะ มีคุณแม่แนะนำมา เพราะว่าที่กีตาร์ถามเรื่อง ลูกตำลึงเนาะว่าทำอะไรได้ <laughs> วันนี้ มันมีไก่เหลือในตู้เย็นกีตาร์ก็เลยจะคิดว่าไปป่นไก่นะคะ แล้วก็จะเก็บลูกตำลึงนะคะ พี่น้องนี่ บริเวณนี่นะคะเอาไปลวกเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจนะคะอ่าจะเค็ดถือเค็ดพิษแน่กับคอมเมนต์มาแน่นะคะ เพราะว่ากีตาร์จะได้ทำคอนเทนต์ออกมาต่อไปได้ดีกว่านะคะ คอมเมนต์ถามมาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว เอ่อวิดีโอของกีตาร์มีคนดูนะคะ แต่ไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์น่าจะเป็นเพราะว่าเขาย่านกีตาร์หรือเขากลัวอะไรไม่รู้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ กีตาร์ไม่ใช่กีตาร์หักฟันแล้วนะคะ ไม่น่ากลัวนะคะนี่ เออ ไม่มีเล็บด้วยค่ะแต่เล็บไม่ได้ไว้เล็บนะคะโอ้นิ้วมือเก็บได้อีกนะคะพี่น้องไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวกีตาร์ไปเก็บ ไปเก็บอ่า อะไรนะลูกตำลึง <laughs> บอกไปออกมาลืมเองนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ พี่น้องป้องไปนะคะกีตาร์มาเก็บลูกตำลึงนะคะ ไปลวกกินกับป่นไก่เนาะ เอ้ยน้ำอะไรนะไม่ใช่ป่นไก่ ว่าจะทำอ่าน้ำพริกไก่นะคะ หรือมันจะออกมาเป็นป่นก็ไม่ <laughs> ไม่เชิงนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ตำกินนะคะ แต่ป่นอะทำเป็นนะคะ แต่น้ำพริกไก่นี่คงต้องเปิดดูใน Google อีกรอบนะคะ เปิดเบิ่ง Google จนแบตเมิดค่ะย่ำได้กระไดให้กับเขานี่ จะแมนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราคนเรา ไม่มีใครเกิดมาแล้ว perfect เลยค่ะ ทุกอย่างคือการเรียนรู้นะคะ อืมเรียนรู้ปรับตัวปรับปรุงไปเรื่อยๆ จนถึง นี่แหละค่ะ จุดหมายบ่เป็นหยังค่ะ ให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจทุกคนนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บลูกเดียวนะคะ นี่บอกเกี่ยวกับไผ่ อ่า อยู่ใส่เนาะค่ะ หานะคะ นี่ไงลูกใหญ่เลยค่ะ นี่ นี่พี่น้อง นะคะ นี่ กีตาร์จะเก็บนะคะ ลูกตำลึงนะคะ ไปกิน เออเฮ็ดเป็นน้ำจิ้ม ปนไก่น้ำพริกไก่ เออ จะออกมาแบบไหนก็ไปติดตามดูเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ไง นี่ค่ะ นี่นี่พอได้อยู่นะคะ นี่แหละค่ะ มีป่าไม้ตัวเองนะคะ มันก็สะดวกสบายนะคะ แต่มันก็หายากอยู่ค่ะ ยุโรปที่ปลูกต้นไม้เขตร้อนได้เกือบหมดทุกประเภทนะคะ เราถือว่าเราก็โชคดีพอสมควรนะคะ แต่ถ้าใครอยากย้ายจากที่อื่นที่หิมะมาอยู่ที่นี่ก็ ย้ายมาได้นะคะ พี่น้องที่นี่ที่เกาะนี้อยู่ง่ายค่ะ เพราะว่า เราแค่มีอพาร์ตเมนต์หรือ มีอะไรบ้าน เขาก็ให้ทำ บัตรประชาชนต่างด้าวนะคะ ได้ง่ายนะคะ เขาอยากให้นักธุรกิจมาลงทุนค่ะ เออ ใครมีเงินก็มาหาซื้อบ้านซื้ออพาร์ตเมนต์นะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ นักลงทุนเยอะค่ะ อืม นี่นะคะ อ่าค่อยๆเปิดหาด้วยพี่น้อง กีตาร์คิดอยากกินพอดีเลยค่ะขอบคุณมากมายนะคะคุณแม่ที่แนะนำมาอืม คิดอยากกินนะคือเห็นสีนะคือแบบ มัน <laughs> ความ ลิ้นมันมันไปเอง <laughs> อยากกินมาก นี่นะคะเดี๋ยวกีตาร์หาอ๋ออยู่ใส่นอกบาทนี่ นี่นะคะ อืม หาเรื่อยๆแหละค่ะพี่พี่พี่ค่ะพี่น้องเออลูกตำลึงเรา เรามีป่าอเมซอนเป็นของตัวเองนะคะมันก็ง่าย พี่น้องปอกปลายเอ่ยนะคะนี่โอ้พี่ค่ะพี่น้องโซนนี้กีตาร์ยังไม่ได้หาเนาะน่าจะได้เยอะอยู่ เมนูอาหารนี่แบบ พวบเลยนะคะ เออได้หลายเมนูมาก นะคะ นี่ตำลึงของเรา อ่านี่นะคะ ผลอุ้ยพี่น้องนี่เยอะเลยค่ะ หามก็มีนะลูกหามน่าจะกินได้อยู่เนาะคุณแม่เอ้ยนี่นะคะนี่ อุ้ยเยอะเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ มาเด้อจ้ามาเก็บซอยกันนะคะ อืมเหวี่ยงก้อยกล้องไปมาอีกแล้ว อืมนี่นะคะ นี่อู้ เอาถ่ายใบตัว <laughs> ลืมมอง อ่านี่ค่ะเก็บเอาลูกอ่อนๆเนาะ นี่ค่ะพี่น้องสวนผสมผสานของเรา อืม สามปีนะคะสามปีถึงได้ เก็บผักผลไม้อืมเอ้ย ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะพี่น้องเราก็ต้องลงทุนลงแรง อืม นี่นะคะ เบาๆเก็บเบาๆตัว เด็กๆไปโรงเรียนนะคะ อืม วันนี้วันอะไรวันนี้วันศุกร์เลิกสี่โมงค่ะ วันศุกร์ไม่ได้ไปโรงเรียนเอ้ยไม่ได้เรียนพิเศษนะคะ อุ้ยเยอะเลยค่ะพี่น้องด้านนี้นี่ อืมโอ้ยพี่น้องเลย พี่ค่ะ เราต้องมีวิตามินเอเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปซื้อ นี่นะคะนี่ นี่ค่ะ เต็มเลย มาเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้ เมนูอาหารแนะนำนะคะ เป็นตะแซ่บค่ะน้ำลายออกแล้ว ยังไม่ได้กินนะคะ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะอู้ เยอะแยะต้นกระแมน อุ้ยทำไมลูกเยอะจังอ่ะลูกเยอะก็ยากนะคะพี่น้อง ผลไม้ที่นี่ให้แต่ลูกนะคะทำลูกเอะอะทำลูกนะคะพี่น้อง ไม่ต้องเหวี่ยงกล้องเอาตรงๆนะจ๊ะนี่เออโอเค มือไทยข่อยบ่มี อาจจะเอากล้องมาไว้อยู่ ใส่บุบาน นี่นะคะเปิดไปเรื่อย เปิดไปเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆด้วยค่ะพี่น้อง โอเคเดี๋ยว หาลูกนะคะเดี๋ยวหาเรื่อยๆนะคะพี่น้องเดี๋ยว นั่นแหละเดี๋ยวก็พากลับบ้านแล้ววันนี้ไม่ได้พาไป ตะเวนหนังไก่นะคะเอาแค่ กินข้าวแล้วก็ไปหาเก็บมะละกอไว้ก็พอแล้วเนาะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะทุกผู้ทุกคนนะคะ เออนี่ ที่เข้ามาดูเป็นกำไรกำไรเพิ่นวะกำลังใจให้กันตลอดนะจ๊ะ อืม อืม โอเคค่ะเดี๋ยว นี่นะคะลูกหนึ่ง นี่พอได้นะคะนี่ กีตาร์จะเก็บไป นี่นะคะลูกตำลึงดิบนะจ๊ะที่คุณแม่แนะนำมานะคะกีตาร์จะเอาไป ทำอาหารนะคะพี่น้องเอาไปลวกจิ้มแจ่วเนาะ แจ่วไก่นะคะน้ำจิ้มไก่หรือจะเป็นป่นไก่แล้วก็ ไปดูกันนะคะ <laughs> มันจะออกไปแบบไหนไปรุ่นซอยกันเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวกีตาร์ขอตัวเก็บเพิ่มเติมก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะพี่น้องอ่าพอดีว่าอยู่แถวกอตำลึงเนาะก็เลยจะถ่ายให้ดูอีก <laughs> เรื่องปุ๋ยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยที่หมักจากต้นกล้วยแดงที่เราที่เราที่มันหักตอนมีพายุลมแรงมานะคะ อืมอืม นี่นะคะเป็นต้นกล้วยนะคะปุ๋ยจากต้นกล้วยเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่เง่ากล้วยแทนกับ ไม่ใช่แทน <laughs> ใส่ ใส่กับนะคะเออ นี่ค่ะหลากหลายนะคะนี่ค่ะ ผลไม้หลากใหม่คือเก่าล่ะค่ะนี่อันนั้นก็ไปใส่เง่าตรงนั้นเหมือนเดิมค่ะปุ๋ยทดแทนกันค่ะพี่น้องอืม อันนู้นก็ใส่เนาะนี่ เดี๋ยวไปดูอันนี้ นี่นะคะปุ๋ยเราก็ใส่ทุกเง่าค่ะบำรุงไปเด้อค่ะพี่น้อง อืมนั่นแหละ โอเคค่ะเดี๋ยวกีตาร์จะขอตัวไปทำอาหารก่อนเด้อจ้า นี่นะคะจะจะลวก ลูกตำลึงดิบนะคะพี่น้องนี่ มันจะเป็นยังไงเนาะ เราจะเอาลงก่อนเนาะ เออ ลูกตำลึงลงก่อนเพราะว่า เขาใหญ่เอ้ยเขาหนากว่าเพื่อนเนาะ ดอกแค่ที่หลังเนาะกับ ต้นหอม เห็ดแปลกๆก็ได้บ่ แต่น่าจะอร่อยจริงๆนั่นแหละน่าจะหวานจั๊วะ แต่ลูกนี้น่าจะดองได้ด้วยเนาะดองน้ำส้ม ลูกตำลึง เหมือนที่เคยเห็นลูกแบบนี้ในอ่าห้าง เหมือนคนสเปนเขาดองหรืออะไรที่แบบ อันนี้แหละ นี่นะคะลวกๆไปนะคะ มีหอดดอกหอมนะคะนี่ ดอกหอมเล็กๆ สุกตัวอย่างนับหนึ่งสองสามเดี๋ยววิตามินหายหมด ลวกการลวกผักที่ดีต้องแป๊บเดียวนะคะวิตามินจะไปกับน้ำหมด แป๊บนึง แป๊บเดียว เสร็จแล้ว นี่นะคะพี่น้องรอบอีกรอบนะคะมันขมกีตาร์ต้องเอาต้มอีกเด้อพี่น้อง ต้มโดนๆเลยจักหน่อยนะคะ นี่นะคะพี่น้องถั่วนะคะ อันนี้เป็นเนื้อไก่นะคะที่กินไม่หมดนะคะ ไก่ย่างแล้วก็เอามารีไซเคิลอีกแล้วค่ะรอบนี้เอามาตำเป็นแจ่วเป็นน้ำจิ้มนะคะน้ำพริก อันนี้ก็มีผักดอกแครแล้วก็ดอกหอมนะคะพี่น้องกินดีอยู่ดีนะคะ อ้วนอ้วนพีอุดมสมบูรณ์นะคะนี่ ค่ะนี่ละค่ะเฮ็ดน้ำจิ้มเฮ็ด ไอ ไก่นะคะ อืมเห็ดทำน้ำไอ้ป่นไก่น้ำจิ้มไก่นะคะนี่ไม่เป็นสูตรหรอกค่ะนี่สูตรจะของอีกละ อืม อืมตำนะคะพวกพริกหัวหอมกระเทียมนะคะ ใส่รากผักชีด้วยก็ได้นะคะใครอยากให้หอมยังก็หอมหมดเลย นี่นะคะ ตำให้แหลกนะคะแหลกแล้วก็ใส่ นี่ค่ะ เนื้อไก่นะคะเนื้อไก่เอามาอุ่นแล้วค่ะ อืม เห็ดป่นนะคะนี่ ป่นน้ำพริกป่นกัน <laughs> บอกไม่ถูกค่ะว่าเป็นป่นหรือเป็นอะไร น้ำพริกไก่หรอไป นี่นะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่รสชาติบ้านๆนะคะพี่น้อง รสชาติแบบ นี่พวกถ้วยใส่ปลาร้าอะไรเนาะ เคียงนี่นะคะ โอ้ นี่ค่ะ แซ่บคักนะคะปน สรุปเป็นน้ำจิ้มไก่ <laughs> ปนปนไก่ สูตรทั่วทีบนะคะ ใส่กะปิใส่ อ่าอะไรนะกะปิกับ น้ำปลาร้านะคะ นี่กระดูกไก่พร้อม บอกว่า น้ำปลาร้าอืม นั่นแหละนั่นนะคะพี่น้องสูตรมั่วซั่วนะคะไม่เคยมีสูตรหรอกค่ะพี่น้องขี้เกียจเขียนใน Google มันช้า มันไม่ทันกินทันอยากนะคะพี่น้องเพราะว่าต้องไป ทำงานเก็บมะละกอนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ ไม่ค่อยพิถีรีตองเรื่องอาหารนะคะชีวิตแบบง่ายๆนะคะพี่น้องแบบพอเพียงแต่ไม่เพียงพอนะคะหาเก็บผักขายพอ นี่ตอนกะปิตัวนี้เป็นยังหรอกค่ะทำเองกินเองนะคะนี่ค่ะพี่น้องกีตาร์จะชิมนะคะไอ ลูกตำลึงนะจ้านี่ ที่กีตาร์ต้มมานะคะ แล้วก็ป่นเนาะเรากีตาร์ก็มีป่นนะคะป่นไก่นะคะพี่น้อง ป่นแบบกึ่งๆเนาะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่นะคะ น้ำจิ้ม อันนี้ก็เป็นไก่แล้วค่ะ ต้มยำไก่นะคะพี่น้อง ข้าวเหนียวแซ่บๆนะคะนี่ โอ้ยขอโตกินนะคะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะคุยให้ดูนะคะมันจะเป็นยังไง ข้างหลังมีแต่กระเป๋าละค่ะ กระเป๋านี่ต้องจัดไปข้ามปีเลยนะคะเพราะว่า มีเรียนหลายวิชาพรวบๆไปเลยไม่ทัน นี่นะคะ เดี๋ยวกีตาร์จะลองจิ้มนะคะนี่ อันสีแสบนะคะเดี๋ยว เดี๋ยว เราต้องลองจากอัน อันไหนคะนี่ นี่นะคะปนไก่นะคะพี่น้องคุย อืม รสชาติที่จะเป็นกรอบๆ กรอบๆนะคะพี่น้องขมด้วยจะขมอร่อย ถ้าแบบคนแก่ที่น่าจะอร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าลิ้น คนแก่ชอบรสรสขมนะคะ แต่กินแล้วก็กินได้อยู่ค่ะ ขมประมาณเกือบเท่าสะเดานะคะ ตำลึงที่นี่ อืม อร่อยค่ะอร่อยขอบคุณมากมายนะคะที่แนะนำมา นี่ค่ะปนไก่ คุยข้าวเหนียว ดอกแครกีตาร์ก็มีนะคะ เราจะคุยให้ดู ดอกแครลวกแซ่บๆ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะเนี่ยรีวิวผักให้ดูเนาะ ไม่ได้เจออาหารการกินมานานแล้วค่ะ อืม อืม ดอกแค ดอกหอมกระลวกมาก แซ่บเลยค่ะพี่น้อง อืมอืม อร่อยมาก แต่ละอย่าง ดอกหอม ดอกหอมสวรรค์ มะเขือเปราะมะเขือเปราะ อืม อืมแล้วค่ะ อืม ชอบครับพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ อืม นะคะลูกใหญ่ๆเนาะ ลูกสีแดงแล้วก็มีนะคะสุกอยู่ข้างในอ่ะ อ่ะมันสุก อืม อืมรสชาติแปลกๆนะคะแต่ก็อร่อย อืม อืม อืมรสชาติอันนี้เปรี้ยวๆอันสุกจะเปรี้ยวนะคะนิดนึงเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเลย อืม อืม อืมแซ่บค่ะ ขมอยู่ลูกสองลูกแรกนะคะ ลูกเอ่อถัดไปไม่ค่อยขมนะคะเพราะว่าลิ้นปุ่มรับลิ้นไม่ทำงานแล้วค่ะ <laughs> นี่นะคะอุ้ยน้ำเจียวกับแซ่บนะคะเนี่ย ไปน้ำจิ้มไก่ ป่นไก่ อืม หวานแล้วค่ะกินไปกินมาหวานนะคะนี่ โอเค อืม ผักหน้าอังหยามากมากเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ กำลังใจ ตลอดนะคะที่มีให้ อืมดอกแค่ ประทับใจค่ะประทับใจนะคะคุณแม่นี่เพราะว่ามัน ขมลูกสองลูกแรกนะคะลูกต่อไปกรอบมากแซ่บ ขอบคุณนะคะที่ทำให้กีตาร์ได้รู้ <laughs> ว่าอันนี้กินได้โอเคค่ะขอบคุณหลายๆเดี๋ยว กีตาร์ต้องรีบไปเก็บมะละกอนะคะโอเคค่ะ ไปเก็บมะละกอกันต่อนะจ๊ะ
นี่ค่ะพี่น้องยังแซบอยู่นะคะยังยังไม่จบการแซบนะคะมาแซบกันทางนี้ต่อนะคะนี่ แบบ ประทับใจหลายค่ะเมนู